อยากได้รถไฟฟ้าสำหรับคนไซส์ใหญ่ หก ที่นั่ง ต้องรุ่นนี้ค่ะ นี่คือรถไฟฟ้า หก ที่นั่งสำหรับคนไซส์ใหญ่นะคะ รุ่น M ศูนย์ สี่ B Big Plus ค่ะ นี่เลย เดินหน้าก็ได้ ถอยหลังก็ได้นะ แล้วเป็นการขับแบบพวงมาลัย พวงมาลัยเบามากๆนะคะ พวงมาลัยซ้าย มีเหยียบคันเร่งนะคะ เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็เบรกมือตรงนี้ค่ะนะคะ วิทยุ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี นะคะ บลูทูธฟังเพลงได้เลยนะคะ แล้วก็มีที่ตบแบบนี้นะคะอ่าตบแบบนี้นะ เหมือนใบปัดน้ำฝนนะคะ ใช้ได้สบายมากๆเลยค่ะนะคะ ข้างหน้าสองที่นั่งสำหรับคนไซส์ใหญ่ค่ะ นั่งสบายคนไซส์ใหญ่นั่งเรียงกันได้นะ รับน้ำหนักได้ถึง สี่ร้อย กิโลนะคะ แถวที่สอง สองที่นั่งสำหรับคนไซส์ใหญ่นะคะ ขับได้นะคะ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะคะ และ ข้างหลังค่ะ ยืดหดที่วางเท้าได้แบบนี้เลยค่ะ อ่า แล้วก็นั่งได้สองที่นั่งค่ะ นี่เลยค่ะ ความเร็วสูงสุดนะคะ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงล่างเป็นระบบดิสเบรกนะคะ ปลอดภัยมั่นใจนะคะในการขับขี่ค่ะ และนี่เลยค่ะ signature นะ ตรงนี้นะคะเป็นกล่องเก็บของค่ะ และสามารถที่จะปรับนะคะ ที่นั่งแถวสอง เพื่อปรับเป็นกระบะได้สารพัดการใช้งานเลยค่ะนะคะ และสามารถที่จะปิดแล้วก็นั่งได้เหมือนเดิมค่ะนะคะ ข้างหน้านะคะ เป็นตะกร้าใส่ของได้ด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ กระจกหน้าเป็นกระจกแท้นิรภัยนะคะคันนี้นะคะ รถไฟฟ้าสำหรับคนไซส์ใหญ่ หก ที่นั่งรุ่น M ศูนย์ สี่ B Big Plus แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รถไฟฟ้าพรีเมียมส่งทั่วประเทศ ทักมาเลยค่ะ